สบายดี ปากเซวันนี้เราเดินทางมาจากนากระสังมาจากดอนเดชแล้วนะครับ วันนี้เรามาพักที่โรงแรมโรงแรมอะไรนะ จำปาสักแกรนด์นะครับจำปาสักแกรนด์ เดี๋ยวให้ดูห้องพักนะครับห้องพักคืนละ สองพัน ปลายบาทเนาะ สองพัน กว่าบาท โอเคเลยนะครับราคานี้กับห้องพัก ติดวิวริมแม่น้ำนะครับติดวิวริมริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับมองไปด้านนี้เห็นสะพาน เดี๋ยวพาชมกันนะครับเดี๋ยวพาชมกัน จำปาสักแกรนด์โฮเทลเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาห้องพักแล้ว อืม ห้องพัก สองพัน กว่าบาทนะครับ ผมเห็นโรงแรมที่สปป.ลาวก็มีตู้เซฟให้ทุกที่นะครับมีตู้เซฟให้
มีถุงให้ใส่
มีถุงให้ใส่อะไรบ้างเอาเดี๋ยวพาชมกันนะครับ พาชมกัน
ใส่เสื้อผ้า
อ๋อใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงที่ใช้แล้ว
ที่ใช้แล้ว
มีร่มให้ด้วยนะครับนี่นะครับ สองพัน เท่าไหร่นะประมาณ สองพัน เท่าไหร่ สองพันสอง มั้ง ประมาณ สองพันสอง นะครับที่ ที่ติดวิวอีกห้องที่ติดริมน้ำเลยก็ประมาณ สองพัน สองพันห้า นะครับ มีตู้เซฟให้ด้วยนะครับใครมีสร้อยมีทองหลายๆใส่ตู้เซฟไว้แต่เราไม่ได้เอาอะไรมา ไม่ต้องใส่ตู้เซฟเอาวางไว้นี่แหละนะครับ กระเป๋าน้อยๆเราก็วางตรงนี้แหละนะครับไม่เป็นไร สมบัติไม่มีมา ตู้เซฟสำหรับคนที่มีเครื่องประดับมีเพชรมีพลอยมายี่สิบล้านใส่ตู้เซฟไว้ นี่นะครับวิวด้านนอกวิวด้านนอก เห็นไหมครับผ่านกระจกนะครับ จำปาสักแกรนด์นะครับ ร้านวัวปิ่นเราอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับร้านวัวปิ่น อาจจะไปทางโน่นนะครับอันนี้เป็นบ้านเจ้าของกาแฟดาวเปล่าไม่ใช่กาแฟดาวใกล้ๆนี่นะครับ บ้านเจ้าของแบรนด์กาแฟดาว สะพานอยู่ตรงนี้นะครับสะพานซึ่งยาวมากนะครับ สะพาน ภาพจะไม่ชัดนะครับผ่านกระจกนะครับ ถ่ายผ่านกระจก วันนี้เราพามาชมกันนะครับอยู่บน จำปาสักแกรนด์นะครับ อยู่ด้านล่างของปากเซ อยู่ใจกลางของเมืองปากเซเลยนะครับตอนนี้นะครับ มารีวิวห้องพักให้ชมกันนะครับ สองพันสองร้อย บาท ในช่วง low season นะครับ ถ้าหน้า high น่าจะราคาแรงกว่านี้นะครับ ไหนไหนไหนดูสิ อ่างอาบน้ำห้องอาบน้ำโอ้โห
ล้างเท้า
โอ้ห้องน้ำอ่างอาบน้ำด้วยอ่างมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย นี่นะครับเอาเขาไปล้าง เท้าอ่างอาบน้ำเขาสิ
เอาก็อาบน้ำก็มาล้าง
ใช้ได้นะครับห้องดีนะครับ สองพัน ปลายบาทนะครับ สองพัน กว่าบาท นำพลหมูย่างเกาหลีวันนี้นะครับมาปากเซ